โอเคครับผมก่อนอื่นเลยขอกราบสวัสดีแล้วก็ขอสดุดีทหารกล้าทุกท่านนะครับที่สละชีพเพื่อชาตินะฮะเนื่องจาก เหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชานะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของผมก็ได้อพยพนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ติดชายแดนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านประชาชน และแนวหน้าของเรานะครับปลอดภัยทุกท่านครับโอเคครับผมจากที่ผมเกริ่นไป ก่อนหน้านี้นะก็คือมันมีเหตุการณ์นะฮะการปะทะกันระหว่างชายแดนไทยกัมพูชานะครับซึ่งก็มีผลกระทบแล้วก็การสูญเสียอย่างหลายอย่างหลายด้านนะฮะผมก็ จึงจะมาทำคลิปนะฮะเป็นการทดลองนะฮะไม่ใช่ทดลองสิก็ทดสอบสมรรถนะของรถ8ล้อคันนี้นะเป็นรถของ กองทัพนะฮะว่าจะเป็นยังไงผมก็จะไปลุยโคลนนะครับผมอ่ะโอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไปครับ let's go สำหรับท่านไหนที่ติดตามข่าวอยู่นะครับก็ จะเห็นอยู่นะครับว่า พื้นที่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นสีแดงในส่วนของ เขตชายแดนนะฮะจังหวัดอุบลราชธานีนะยาวไปถึง สระแก้วหรือเปล่านะฮะแต่ ที่เกิดการปะทะนะฮะในค่ำคืนวันที่ เช้าวันที่8นะฮะ8ธันวาคมซึ่งผมก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นผมก็ กำลังนอนอยู่นะฮะนอนเพราะ ก็เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คือวันที่7นะฮะ วันที่7ประมาณ 14:09 น.นะครับได้มีการแจ้งเตือนนะฮะว่าให้ อพยพนะฮะประชากรนะฮะหรือพลเรือนนะฮะออกจากพื้นที่นะอำเภอน้ำขุ่นอำเภอน้ำยืนซึ่ง ก็เป็นอำเภอที่ผมอาศัยอยู่แล้วก็ทำงานอยู่ณตอนนั้นนะครับ ก็เลยได้เตรียมตัวนะครับแต่ตอนนั้นก็ยังไม่มีเสียงปืนนะฮะ ผมก็เลยยังไม่ทำการอพยพออกจากพื้นที่นะครับ พอประมาณเช้าวันที่8ธันวาคมนะฮะพุทธศักราช2568นะฮะประมาณ 7:05 น.นะครับก็ได้ยินเสียง สั่นสะเทือนขึ้นบริเวณ ข้างบ้านนะครับบริเวณบ้านนั่นแหละทุกคนผมก็เลยได้ลุกมาดูก็เป็นว่า เป็นนั้นว่านะฮะเป็นการโจมตีระหว่าง ชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็ทำให้ผมนี่ก็ต้องตื่นตระหนกนะฮะก็ทำการเก็บของเตรียมอพยพออกมานะฮะก็อพยพ ออกมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะทุกคนก็ ถือว่าโอ้โห แบบเปิดประสบการณ์ใหม่จริงๆนะฮะ ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีนะฮะเลยมา ทำคลิป เป็นขวัญกำลังใจนะให้กับ แนวหน้าของเรานะฮะเพื่อปฏิบัติหน้าที่ไปอย่างแบบ สุดฝีมือสุดกำลังแล้วก็ปลอดภัยทุกท่านนะฮะ โอเค หลังจากที่ <laughs> เล่ามาคร่าวๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว มาถึงภารกิจของเรานะ ภารกิจของผมวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าอันนี้ฮะ รถถัง เป็นรถถังหรือเปล่าเนี่ย ติดอาวุธไหมเนี่ย ไม่น่าติดนะฮะ ก็จะเป็นเหมือน คล้ายๆรถเครนเอาไว้วินนะฮะ หรือเปล่า มาโอเค ผมจะมาลองสมรรถนะในส่วนของช่วงล่างก่อนละกันนะ เดี๋ยวผมจะสร้างโคลนขึ้นมา ตรงนี้นะฮะ ในละโคลนนี่เอาสัก มันลงได้ไหม เอ้าทำไมมันลงไม่ได้ โซนนี้แหละได้ไหม อ้าวไม่เห็นมีเลย หรือไม่ใช่ฮะ หรือผมจะเลือกผิด ไม่น่าผิดนะ อันนี้ก็เป็นตาราง ก็เพิ่มได้ฮะ พวกนี้ เดี๋ยวอย่างนั้นก็ มา เอาเป็นข้าม กองฟางกันก่อน <laughs> นะฮะไป ฟางประมาณนี้ขึ้นไหวไหมนะฮะ นะฮะ ยังไม่ขึ้นเลยฮะ ไถไปเลย มันอาจจะยังไม่เป็นแบบอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยว นี่ดันไปก่อนฮะ มันจะต้องมาแถวทุ่งนะฮะ เดี๋ยว ทุ่งข้าวนะฮะ โอเค แต่ทุ่งตรงนี้ผมน่าจะยังไม่ซื้อ ไม่เป็นไรฮะ เราก็ซื้อไปเลย แต่ตังเราไม่พออ่ะ โอเค เสกตังแป๊บหนึ่ง 500 ล้าน พอไหม ถ้าพอแล้วก็ ซื้อเลยฮะ แน่ ซึ่ง อุ้ย แต่ทำไมมันเป็นครึ้มๆเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะลองขับเหยียบดูก่อนฮะ มันจะล้มไหม นี่ เอาทำไมพอเอารถเหยียบทำไมไม่ล้มอ่ะ งงเลย แผนการของเรานี่จะได้ไหมเนี่ยดูก่อน ไม่มีฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองทดสอบสมรรถนะ ชิวๆกันแถวนี้ก็ได้ฮะ ลองวิ่งความเร็วดูฮะเนี่ย โอ้โห ผมลืมว่ามันมีตัวลากผ่านได้อะเดี๋ยว แบบนี้ผมก็ต้องเดี๋ยว กลับไปเอา ตัวลาก <laughs> จำทางได้ไหมล่ะ นี่แหละน่าจะเป็นทางนี้ อุ้ยเร็วอยู่นะเนี่ย ความเร็วไม่ธรรมดานะทุกคน แต่เสียดายมัน เปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้นะ มันเปลี่ยนมุมกล้องคนขับไม่ได้นะทุกคน นี่ฮะ เราก็จะลอดสะพาน มันน่าจะลากพ่วงได้ แสดงว่าถ้าลากพ่วงได้ก็จะต้องทำงานเหมือนรถไถได้ฮะ แบกแนวเลยนะฮะ <laughs> ไปครับ ไม่ลองไม่รู้นะฮะ สำหรับท่านไหนที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรฮะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยว ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างนะ เดี๋ยวเรา ลองซื้อดูก่อน โอเค เราลอง อ้าว แต่มันไม่ขึ้นอ่ะ เป็นเพราะอะไร ดูฮะ โอ้โห วิ่งได้สบายเลยฮะแบบนี้ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรา อุ้ย มีเครื่องบินด้วย เฮ้ย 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 แทบคว่ำ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซื้อผ่านมาลากเหมือนรถไถเลย ไถไร่ฮะ เอารถถังไถไร่ เฮ้ย รถเครน รถเครนทหาร เดี๋ยวหางไถก็จะเป็น เอาประมาณไหนดี นี่แหละ ค่อยสมกับรถ ใส่ได้ไหมหรือเปล่าเนี่ย แต่ผมมันเห็นมีหัวลากอยู่นะ ตะขอลากอะ ไม่ได้ฮะ แล้วสาลี่ล่ะ สาลี่ลากได้ไหม ก็ต้องได้แหละผมอะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ถอยไม่ตรงอีก <laughs> ลากไม่ได้เฉยอ่ะ ดูไม่มีข้อต่ออ่ะ อ้าวงงเลยฮะ แสดงว่าก็ ใช้ลากอย่างเดียวเหรอ ใช้ตะขอเกี่ยวอย่างเดียวใช่ไหม เดี๋ยวผมลองดู option มันก่อน มันก็มีให้เลือกแค่เท่านี้นะ ไม่ได้ให้มีอะไรมากมาย สรุปก็คือวิ่งได้อย่างเดียวฮะ ไม่สามารถที่จะใส่ลำกล้องได้ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ก็ถือว่าได้มารีวิว นะการวิ่งประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวไปวิ่งทางโหดๆนะฮะ ไปครับมือ โหวิ่งได้เร็วนะ 60 กิโลเมตรนะฮะ สะเทินน้ำสะเทินบกหรือเปล่า ไปครับ ยังซิ่งอ่ะ มันลงน้ำได้ไหมเดี๋ยวผมเอาลงน้ำให้ดู <laughs> โอ้โห เดี๋ยว ขอถ่ายภาพสวยๆฮะ มันหันได้ไหมเนี่ย ขอหันมาฝั่งนี้ได้ไหม หันแบบนานอ่ะยังนานเลย เป็นรถเครนนะฮะน่าจะเป็นรถเครนของทหารนะ ยืดได้ไกลอยู่นะเนี่ยนี่ฮะ เดี๋ยวหามุมหล่อๆแล้วกัน ปกป้องคุ้มภัยอยู่แนวหน้านะฮะ ก่อนจะถ่ายรูปนะฮะเราก็ต้องทำมุมกล้องให้มันหล่อๆนี่ฮะ หวานเจี๊ยบไปฮะ let's go เดี๋ยวขอขับลงน้ำชมไปสักหนึ่งแมตช์ฮะ เฮ้ย นี่มันลึกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ลึกไหม เดี๋ยวเพิ่งลงนะเดี๋ยวผมลงดูก่อน เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่เฮ้ย Shopee เด้งเฉยอ่ะมันเป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะฮะ เรียบร้อย <laughs> พัง <laughs> อ่ะโอเคสำหรับ EP นี้ก็เอาจริงๆอ่ะมันลงน้ำไม่ได้เพราะว่าถ้าจะเป็นสะเทินน้ำสะเทินบกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะอ่ะโอเคท้ายคลิปก็ขอบพระคุณนะฮะทุกคนที่รับชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะเป็นกำลังใจให้แนวหน้าทุกท่านครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับท่านไหนที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับสำหรับคลิปนี้ see you again ครับ